สำนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์สาขาพุทไธสงสังกัดกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย ตั้งอยู่ตำบลพุทไธสงอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์เข้าถึงง่ายสะดวก มีทั้งระบบขนส่งสาธารณะ และรถยนต์ส่วนบุคคล การเดินทางมีป้ายบอกทางชัดเจน มีขนาดพื้นที่ใช้สอย 11,076 ตารางเมตร มีที่จอดรถกว้างขวาง สามารถรองรับได้ 60 คัน โดยมีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 24 คน การบริหารงานประกอบด้วยฝ่ายทะเบียน ฝ่ายอำนวยการและฝ่ายรังวัด ปัจจุบันมีนายวารินมาศคำมีดำรงตำแหน่งเจ้าพนักงานที่ดิน มีเขตพื้นที่รับผิดชอบในอำเภอพุทไธสงอำเภอนาโพ และอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ มีหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดิน 101,000 ฉบับ ประชาชนขอรับบริการมากกว่า 20,000 รายต่อปี การรังวัดมากกว่า 1,200 เรื่องต่อปี และการจัดเก็บรายได้เข้ารัฐประมาณ 30 ล้านบาทต่อปี เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยไม่หยุดพักเที่ยง
สำนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์สาขาพุทไธสงได้นำค่านิยมของกรมที่ดิน รู้รับผิดชอบ มอบจิตบริการ สื่อสารเลิศล้ำ จริยธรรมนำจิตใจ ฝักใฝ่เรียนรู้ มุ่งสู่ความร่วมมือมาเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนศูนย์ราชการสะดวก เพื่อมุ่งพัฒนาให้เป็นองค์กรยุคใหม่ และเป็นระบบราชการ 4.0
โดยมีการสำรวจความต้องการและรับฟังความคิดเห็นของผู้รับบริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำมาพัฒนาและปรับปรุงการบริการตามภารกิจด้านต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพ โดยพัฒนางานบริการใน 4 ด้านดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านสถานที่ มีสถานที่ให้บริการที่จัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกสอดคล้องกับความต้องการของผู้มารับบริการ ทั้งภายนอกและภายใน มีการออกแบบผังงาน ป้ายบอกทิศทาง สัญลักษณ์หรือตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการอย่างชัดเจน มีเก้าอี้นั่งพักรอ น้ำดื่ม บริการ Wi-Fi ฟรี จุดชาร์จโทรศัพท์ จัดโต๊ะเตรียมเอกสาร เครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับให้บริการสืบค้นข้อมูล ณ ศูนย์ข้อมูลข่าวสาร มีระบบคิวเพื่อให้บริการได้อย่างรวดเร็วและเป็นธรรม มีจุดแรกรับ มีจุดประเมินความพึงพอใจ ณ จุดให้บริการ มีป้ายชื่อเจ้าหน้าที่อย่างชัดเจน และมีการกำหนดพื้นที่ปลอดบุหรี่และพื้นที่สูบบุหรี่อย่างเหมาะสม การออกแบบสถานที่ได้คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ โดยมีที่จอดรถสำหรับบุคคลดังกล่าว มีรถเข็นให้บริการ มีทางลาด มีราวกันตก มีมุมเตรียมเอกสาร มีปุ่มกดแจ้งเหตุฉุกเฉิน มีเจ้าหน้าที่จัดเวรบริการให้ความช่วยเหลือ สำหรับพื้นที่ลาดชันอันตราย ได้มีการติดแถบเตือนให้เห็นอย่างชัดเจน ภายในสำนักงานมีพื้นที่บริการอย่างกว้างขวาง เพียงพอ สะอาด เป็นสัดส่วน และมีแสงสว่างเพียงพอ บริเวณโดยรอบได้จัดพื้นที่สีเขียว เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ มีห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขอนามัย สำหรับบุคคลทั่วไป และห้องน้ำผู้พิการพร้อมมีสิ่งอำนวยความสะดวกเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานส้วมสาธารณะระดับประเทศ และได้รับรางวัลห้องน้ำสะอาดยอดเยี่ยม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือของกรมที่ดิน ประจำปี พ.ศ. 2567 สำนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์สาขาพุทไธสงมีการใช้พลังงานทดแทน โดยการติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องสว่างโซลาร์เซลล์ ส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียว โดยการปลูกผักสวนครัว และนำผลผลิตมาแจกประชาชนที่มาขอรับบริการ มีการใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เช่น การใช้ถุงผ้า และการแต่งกายด้วยชุดผ้าไทย คำนึงถึงการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยแนวคิดการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Zero Waste ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ลดโลกร้อนโดยการคัดแยกขยะมูลฝอย จัดทำถังขยะเปียก นำขยะรีไซเคิลไปจำหน่ายเพื่อนำเงินไปซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูกใหม่ มีกิจกรรมขยะรีไซเคิลแลกผักสวนครัว กิจกรรมปุ๋ยหมักเกษตรอินทรีย์ กิจกรรมปุ๋ยโคนต้น เพื่อลดปริมาณฝุ่น PM 2.5 และการใช้จุลินทรีย์ทำความสะอาดห้องน้ำด้านที่ 2 ด้านบริการ ยกระดับมาตรฐานการให้บริการโดยใช้โปรแกรมการจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรม ตามโครงการพัฒนาระบบสารสนเทศที่ดิน ของกรมที่ดิน จัดเก็บข้อมูลในรูปแบบดิจิทัล เชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยงานอื่น สู่บริการเบ็ดเสร็จแบบ One Stop Service เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้รับบริการ มีเจ้าหน้าที่บริการตลอดเวลาโดยไม่หยุดพักเที่ยง บริการแบบ One Stop Service สำหรับผู้พิการ ผู้ป่วย และพระภิกษุสงฆ์มีระบบติดตามสถานะงานตั้งแต่ยื่นคำขอจนงานแล้วเสร็จ และทำการรังวัดด้วยระบบ RTK เพื่อให้รูปแปลงที่ดินมีค่าพิกัดภูมิศาสตร์ที่ถูกต้อง แม่นยำ เป็นที่ยอมรับในระดับสากล เชื่อมโยงข้อมูลทะเบียนราษฎร์กับกรมการปกครอง และหนังสือรับรองนิติบุคคล กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า มีช่องทางการให้คำปรึกษา ติดตามสถานะงาน การรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ การติดตามข้อมูลข่าวสารหลายช่องทาง เช่น Line Facebook อีเมล เป็นต้น มีการจัดทำแผนและประชุมเพื่อติดตามผลดำเนินงานของศูนย์ราชการสะดวกอย่างต่อเนื่อง มีแผนการบริหารความต่อเนื่อง ในการให้บริการกรณีเกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ มีการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับแผนการบริหารงานต่อเนื่อง ให้เจ้าหน้าที่ภายในหน่วยงาน ผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้เสีย รับทราบผ่านช่องทางออนไลน์และป้ายประชาสัมพันธ์ นอกจากนี้สำนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์สาขาพุทไธสงร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ให้การสนับสนุนนโยบายรัฐบาล มีการให้บริการเชิงรุก โดยแต่งตั้งคณะทำงาน ศูนย์ไกล่เกลี่ย ประนอมข้อพิพาท และหน่วยเคลื่อนที่เร็ว เพื่อลงพื้นที่แก้ไขปัญหา เรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ให้แก่ประชาชนด้านที่ 3 ด้านบุคลากร ให้ความสำคัญกับบุคลากรเนื่องจากเป็นหัวใจหลักในการให้บริการ จึงส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคลากรเข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรต่างๆ โดยมีวัตถุประสงค์ให้ทุกคนสามารถบริการแทนกันได้ บริการด้วยความจริงใจ ยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยจิตบริการ การปฏิบัติงานเป็นไปตามมาตรฐานการให้บริการของสำนักงาน และนำผลการประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการมาพัฒนาปรับปรุงการให้บริการอย่างต่อเนื่อง และเพื่อสร้างสิ่งจูงใจแก่บุคลากร ได้จัดทำโครงการเจ้าหน้าที่ดีเด่นประจำเดือน เพื่อประกาศเชิดชูเกียรติเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการดีเยี่ยมเป็นประจำทุกเดือน ด้านที่ 4 ด้านเทคโนโลยีได้นำเทคโนโลยีของกรมที่ดินเข้ามาปรับใช้ในการปฏิบัติงาน ได้แก่ระบบ e-service 19 บริการ โดยงานทะเบียนได้นำแอปพลิเคชัน EQLand มาเป็นระบบนัดหมายในการจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรม และโครงการมาตามนัด นัดจดทะเบียนงานต่อเนื่อง กรณีงานที่ไม่แล้วเสร็จภายในวันเดียว ผู้รับบริการสามารถสแกน QR Code จากหนังสือแจ้งเตือน เพื่อกำหนดวันนัดจดทะเบียนได้ นอกจากนี้มีการให้บริการนัดแจกโฉนดที่ดินกรณีแบ่งแยก ผ่านช่องทาง Drive To จอดแจกจร เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ขอรับบริการด้านงานรังวัดได้นำระบบ LandMap มาจัดทำโครงการจุดนัดพบ นัดเจอข้างเคียงด้วย LandMap โดยค้นหาตำแหน่งของที่ดินที่ทำการรังวัด ผู้รับบริการสามารถสแกน QR Code จากหนังสือแจ้ง เพื่อแสดงตำแหน่งที่ดินที่รังวัด มีช่องทางชำระค่าธรรมเนียมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ผ่านเครื่อง EDC บัตรเดบิต บัตรเครดิต สแกน QR Code ผ่าน mobile app ของทุกธนาคาร และแคชเชียร์เช็ค สำนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์สาขาพุทไธสงมีการออกหนังสือรับรองราคาประเมินทุนทรัพย์ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ พ.ศ. 2565 โดยรับคำขอผ่าน Smart Land Application ชำระเงินผ่าน mobile banking หรือตู้ ATM ได้ตลอด 24 ชั่วโมง และสามารถดาวน์โหลดหนังสือรับรองราคาประเมินทุนทรัพย์อิเล็กทรอนิกส์ได้ทันที ผลจากการพัฒนาคุณภาพการให้บริการรวม 4 ด้าน ส่งผลให้ได้รับความพึงพอใจจากประชาชนในการขอรับบริการร้อยละ 94.43 โดยมีวิธีการจัดเก็บข้อมูลและความน่าเชื่อถือในการจัดเก็บแบบสอบถามความพึงพอใจของประชาชนในการรับบริการเป็นรายไตรมาสประจำปีงบประมาณ 2567 ในรูปแบบเอกสารและสแกนผ่าน QR Code นอกจากนี้ด้านเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการด้านผู้ใช้ห้องน้ำประชาชนมีผลการประเมินความพึงพอใจจากผู้ใช้บริการร้อยละ 83.69 และร้อยละ 94.23 ผลการตรวจประเมินโดยผู้ตรวจราชการกรมที่ดินมีคะแนนเฉลี่ย 4.8520 อยู่ในระดับดีมาก ข้อมูลความพึงพอใจผ่าน Google Review อยู่ในระดับ 4.6 กรมที่ดินเข้าร่วมการประเมิน ITA ได้คะแนน 88.56 อยู่ในระดับผ่านเกณฑ์ และกรมที่ดินยังได้รับรางวัลสุดยอดหน่วยงานภาครัฐแห่งปี 2024 ด้วย
ประทับใจค่ะ ประทับใจที่สุดเพิ่งเคยมาค่ะ ค่ะ เพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกบ่เคยมาที่ดินจักเทื่อไหมค่ะ แต่มาเที่ยวนี้ประทับใจค่ะ บริการดีทุกอย่างเลย ผู้เฒ่าบริการอย่างดี <chuckles> พูดเพราะทุกคนค่ะ พูดเพราะสุคนเลยพนักงานค่ะ แต่งตัวสวยงาม เรียบร้อย ทุกอย่างเลยค่ะสะอาดสะอ้านดีค่ะ
สำนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์สาขาพุทไธสงพร้อมแล้วที่จะเข้าสู่การเป็นศูนย์บริการสะดวกที่จะเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานให้บริการที่มุ่งเน้นอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนโดยมีมาตรฐานมีระบบงานเชื่อมโยงการทำงานร่วมกับการส่งมอบบริการด้วยหัวใจเพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่ายและมีความพึงพอใจต่อการบริการ